อันนี้หวีผม
กันตัว
บ่เอ้ยสิเอ้ยสิเขียนให้เป็นไกด์ไลน์ข้างหนึ่งก่อน
บ่เอาเด้อเด้ออัน
ฟัง
วีคนมานะ
จะสอนเขียนคิ้วเอ้ยสิเขียนเป็นไกด์ไลน์ให้ข้างหนึ่ง
จ้า
อีกข้างหนึ่งเจ้าของเขียนเองเอ้ยสิให้กระจกให้ตัวเขียนเองโอเคปะ
โอเค
โอเคเอากระจกเบิ่ง
ตั้งงอก
สิเขียนเขียนคิ้วเบิ่งเจ้าของเบิ่งเบิ่งเบิ่งเอ้ยเขียนในกระจกเข้าใจปะ
อืม มันหลบไว้หลบก่อน
อ่ะไอ้สิเขียนข้างนี้ให้เบิ่งไอ้สิเขียนข้างนี้ให้เด้อ
เหงื่อออกเลย
ไอ้สิเขียนข้างนี้ให้เด้อ
มันเขียนได้อยู่บ่
นั่นล่ะ ห่วย
บ่เสียซะก่อนบ่
ได้อยู่เฉยๆไม่ต้องเงยคิ้วขึ้น ไม่ต้องเงยคิ้วขึ้น
อืม
เบิ่งกระจกสิแม่จะได้หูวิธีเขียน
โอ้
จะได้ดูวิธีเขียนว่าเขียนไงหันหน้าทางนี้เออ นี่เด้อ วาดหัวเป็นรูปก่อน นี่ เออเป็นรูปสิลงหางสิเห็นบ่
อืม จ้า
นี่ก็หัวจังซี่
โอ้
ขีดขึ้นไป
โอ้
ขีดขึ้นไปจังซี่
โอ้
แล้วก็ระบาย บ่ได้ขีดเป็นเส้นขึ้นหลาเด้
โอ้
จังซี่
โอ้
เออจังซี่เด้อ นี่จังซี่วันนี้มันสิมีแปรง
ก็ข่อยมันสร้างจำเป็นเนาะพี่จุ๋ม
เออมันเบิ่งแปรงมันนี่ก็แปรงมันนี่เขาก็แปรงปัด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 บ่ต้องให้เป็นเส้น
โอ้ อืม
อ่า นี่ปัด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  อืมเห็นมันเป็นแค่รูปมันสิกับพ่อเนี่ย แต่ว่า อืมเราอ่านลองเขียนขางนี้เจ้าของมึงดูป่ะเนี่ย อืม เอานี่ดีกว่านี่นี่ก็แข็งกว่า เออเอา เห็นมันมาเขียนคิ้วสอนมันเขียนมัน เขียนนี่คือข้างพุ่น
ก้อนงอก
โอ้ยเขียนคิ้วยังไม่วนน้ำหงอกอยู่ เอา ฝึกฝึกฝึกเอา เบาๆอย่ากดแห้ง เบาๆอย่ากดแห้งเออ เอา ไม่ต้องยาวเอาเอาขึ้นมาตรงแค่ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็หักเลยนี่ ดูโครงคิ้วเรา
อ๋อ
เออไม่ต้องยาวลงมา
โอเค
โอเคคือคืออยู่คืออยู่คืออยู่ พอไม่ต้องลงมาเยอะเออ อ่ะ โอ้ผมหัวทุยดีขนาดเลย
งอกแล้วผมงอกให้นะ
โอ้ย มีสมาธิทำอะไรก็สมาธิมันไม่วุ่นมา
มุกตลกครับ
เขียนคิ้วยิ่งมาบ่อยลูกผมหงอกอยู่ เออเขียนล่าง ค่อยๆขีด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 ไปไหมจะอยากยาวไหม
โอ้ ขีดมันสิบ่
เออขีดค่อยๆขีดเอออย่าลากยาว
โอ้โอ้
เออเออเออเอา ใส่หันหน้าเบิ่งดู ใส่หันมาเบิ่งดู <laughs> โอเคได้อยู่ได้อยู่จังสีได้อยู่คือตั้งเขียนตัวจะเขียนเส้นเดียวไปเลยเขียนบนแล้วก็เขียนล่างเห็นปะ
เออมันก็บนแล้วก็ล่างแล้วก็
เออทีนี้เอาแปรงนี้ปัด
เคลียร์เคลียร์
อ่าแปรงปัด
เอาพี่จุ๋มแนวซุปมันไปเลย
เออเออเดี๋ยวไปทำเก็บเอง ปัดปัดขึ้นตามไล่ขนคิ้วเฮ้านะ ไม่ใช่อย่างนั้นลูกปัดอย่างนี้ปัดปัดปัดเอออย่าลากยาวสิอย่าลากยาว
อ๋อ
เออ
ปัดขึ้น
ปัดนั้นตรงนี้หางคิ้วก็ต้องปัดลง
ก็ปัดลงดี
เออหลักลงแต่เนี่ยแต่ข้างเนี้ยข้างที่หนูเขียนเนี่ยมันยาวไปเห็นไหม มันยาวไป
แม่นบอให้อยู่อ๋อ
จ้า ไม่ต้องเออเขียนให้มันประมาณหนูเบิ่งตัวอย่างข้างนี้ ข้างนี้เบิ่งมันยาวคือหางตาเบิ่งเบิ่งกระจก ยกกระจกขึ้น
โอ้
ดูนี่ อย่าหางตาหางตาเฮาอยู่นี่คิ้วเฮากะหามกะหามยาวเกินนี่เข้าใจปะ
ใส่ก็ จ้า จ้า
อันนี้มันยาวสิที่ของตัวเขียนมันยาวลงมาพี่เข้าใจปะ
จ้า
เอาแค่ตรงนี้ตั้งนี้ เออ คิ้วคือมงกุฎของหน้าตาเห็นปะ
โอ้ โอ้
เออบ่ต้องเขียนลาย
บ่ต้องเอายาว
บ่อีสอมให้นิดนึงอีสอมให้นิดนึง
เออ
สอมหัวคิ้วไปนึง แล้วค่อยแปรงปัดเด้อ
จ้า
บ่ต้องไปเขียนบ่ต้องไปเน้นสีดำหลายเพราะว่าเฮาเฮาอยู่บ้านเฮาบ่ได้แต่งหน้า
บ่บ่มักสีดำมักสีน้ำตาล
เออนั่นแหละไม่หมายถึงว่าอย่าทำดำมาก เฮาเฮาบ่ได้แต่งหน้าทาปากจัดนะเฮาบ่ต้องจำเป็นต้องเฮ็ดอัน
สิแต่งไปเสร็จครับบ้านนอก
เออพูดถึงโอเคทีนี้ก็ อาเซโด อาเซโดอังยามีอยู่แล้วมั้ย
นู
อ่ะลองแปะแปะเอาสีนี้เอาสีนี้อันนี้นี่นี่สีนี่
อืม สีม่วงเนี่ย
ไม่ใช่มันทาแล้วมันไม่ม่วง
โอ้ยอันนี้สียังไงพี่จุ๋ม
ดูดูทำให้ดู อ่ะ
แม่มันสียัง
ดูชมพูหลับตา
ขวดชมพูเนาะ
เออหลับตาปกติมันก็มีอยู่แล้วเนาะอันเท่ากับท่ามันเหลือๆสักน้อยนี่อ่ะ อ่ะท่ามันข้างคุณให้มันคือข้างนี้
โอ้ยตื่นเจ้าของ
<laughs> งาม
<laughs> ตื่นเจ้าของ
<laughs> อ่ะข้างโน้น สีไหนเมื่อกี้สีไหนใช่สีจิ้มอันนิดนึงไม่ต้องจิ้มเยอะข้างโน้นทาข้างโน้น
สีนี้ เขาเรียกสีครีม
เออครีมกับครีมหลับตาลงเออถ้ามันเกินกันให้มันคือกัน เปลือกที่ชิดเปลือกตาล่าง เออ ใส่บ้างด้วย เห็นไหมคนสวยท่านิดเดียวก็สวยเห็นบ่ปะเนี่ยอืม
ใครอยู่บ่สวย
อืมเดี๋ยวหาสีปากให้ สีปากโอ้สีสวยๆอยู่ใช่ปะ เอามานำเบิ้ง
วันนี้เด้แนวปัดกันเลย
นั่นแหละแปรงนี่ปิด
ปาบ
เออ
ปิดก็เลย สิเด้
เดี๋ยวนะหาแป้งก่อน เอามา
ใส่
เอามาประคบเดี๋ยวก่อนหาก่อนในใส่อีใส่อะไรเนาะ
มาบ่ครบฟ้าวหลาย
ไม่ใช่มันเอาออกบ้างบางส่วนแล้วอะทาสีก็ได้อะ
นี่นะ
ลิปสติก
อดสว่า
เอออ่ะดูกระจก
บ่ใครแน่ดอก
อืม
อายแล้วเนี่ย
เออฝึกแต่งเจ้าของมีอยู่กันจำได้ว่าพี่จุ๋มเคยให้เครื่องสำอางไว้อยู่เออ ก็เมมเข้ามาตรงท่าหลายแล้วก็เมม ให้มันปากมีสีไม่ได้สดใสสดชื่นเข้าใจบ่
ถ้าหลายเขาสิว่าเป็นปอบแล้ว
อืม
ปอบไปกินเลือดนะเสย อือ
ปิดฝาสิคะ
เว
อ่ะแป้งกดกดนิดนึงกดใต้ตาถุงใต้ตาตรงเนี้ยให้มันนั่นหน่อย
เอ็กตร้า
ตรงนี้สิลูก ปัญหาวิธีเปิดแป้ง
เอ้า เปิดบ่ได้ก็บ่ต้องทาละเด้อ
เออบอกเจ้าของมันบ่
สมสมควร
กดกดนะห้ามห้ามปาดนะกดกดกด
โยก็กดแล้วเนาะ
อืม
สมควรเป็นนางเฝ้าเฮียนอยู่ดอก
อืม
เฮ็ดหยังก็บ่เป็น
อืม อ่ะกดหน้ามองเดี๋ยวมันมั่นกดกดเออ ตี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 ทับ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 ไปเออให้มันเนียน
พี่จุ๋มบ่ได้เอาน้ำมันหมูนำบ่
<laughs>
เอามาทาหน้า
บ่มีแต่แต่ระเบียว
พี่จุ๋มบ่มีมีแต่จระบี
คือเสียน้ำมันเครื่องเก่า
อิ้ว
กดกดใต้ตาแม่กดใต้ตาแม่ เออ คาง จมูกหน้าผาก
มีแต่จระบีเลยเสียเอาน้ำมันเครื่องเก่า อิ้ว
เดี๋ยวมันโดนตรงคิ้วเด้อระวังคิ้วที่ตัวเองเขียนแล้ว
ครับผม
เออ
จระบี ก็น้ำมันเครื่องเก่า
โอ้
โอ้ยเนี่ยทาก็ได้
เอาเร็วๆ
ก็ทำให้ฉันเด้อ
อ่าเออละ
ไม่ใช่จระบีก็น้ำมันเครื่องเก่า
พ่อใจไหล กดกดกดเออกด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 ให้มันเสมอกันให้มันเนียนเสมอกันเฮ็ดดีๆ
โอ้ย
กดให้มันเสมอกัน
จระบีก็น้ำมันเครื่องเก่า
ล่องแก้ม
โอ้ย
ล่องแก้มล่องแก้ม
จระบีก็มันน้ำมันเครื่องเก่า
เออสวยขึ้นมาเลยทันที แต่เฮ็ดได้บ่บัดนี้คันคันเฮ็ดเองเฮ็ดได้บ่สอน
เฮ็ดได้
อ่าสอนเขียนคิ้วเอบวก
ได้
อืม เออ ใส่บ่ด้วยเนี่ย เอิ้นหนาวด้วย เอิ้นพี่อายเบิ่งด้วย
บ่เราหลับ
กายกายดูนี่กาย
อย่าเอิ้นเราหลาย
กายแล้วทาเบิ่งแล้วนะทาเบิ่งอังยา
แล้วสิเหลือฮัลโหล
อ่า
ไม่อาย
จิงโท
เป็นแต่เป็นสาวได้ละไป
โอ้งามแท้วะ
งาม
ปาด
นี่แหละแต่งสิแล้วอ่อนๆเด้อ
โอ้บ่แม่นอ้ายเป็นตาเอาไปโพดบ่
ว่ามันสาวเกาหลีไหมไอ้ตั้งซื้อภาษาเกาหลีให้ถูกอยู่ดิ
เชื่องใด
หึ
เชื่องใด
แกจังกุย
บ่แม่น
กุยจังแก
บ่แม่นเอาหยอกหยอกนั่งบ่ได้ติ
ยองยองนั่ง
แกจังกุย
แกจังกุย
เอาภาษาเกาหลีแม่ก็ยองยองนั่งตัว
อันนี้นะภาษาเกาหลีน่ะ
<laughs>
ชื่อว่าแกจังกุย
<laughs> กุยจังแก ฮะ ทาพ่อเห็นทาตื่นเจ้าของมากินจนตกใจใส่ตื่นไหมด้วยตื่นไหนก็ตื่นเจ้าของ ตื่นความงามบ่
คนรูปหล่อ
เออเนี่ยถ้าลิปอ่อนๆสิล่ะคิ้วก็อย่าไปเขียนเป็นเส้นจังสั้นเขียนอย่าเฮ็ดยาว เฮ็ดสั้นๆจังคือไอ้บอกว่าเลยหางคิ้วไปนิดหางตาไปนิดนึง
บ่ โอ้
เออมันจะสวย
อืม
เออไอ้ทิ้งลิปมันไว้อันนึง ลิปกลอสเวลาทามันจะปากไม่แห้ง
เขาเรียกกอด
เออมันจะปากไม่แห้ง บ่แป้งเขาทาไปสักพักมันก็กลืนเขาแรกๆมันอาจจะดูวอกๆนิดหน่อยนึง
อ๋อ
อาบน้ำขาวเด้อเสื้อก็งามเก่งก็งามปะป้อมส่งมาให้ เปื่อนละแล้วไปยืนมึงได้ยืนมึงได้ยืนไปยืนปีนเจ๊คานั่งแบบให้ปะป้อมมึงดูเสื้อกับกางเกง
เพิ่นนั่งแบบเนาะ
เอานั่งแบบตัวขึ้น
แบบอาหารสัตว์บ่
มาใครตัวบอกรองเท้าสูงๆไม่อย่างยาวใส่มัน
บ่มักส้นสูง
เอามันนี่เห็นใส่อยู่ เออ เพิ่นมารับยายทองเพิ่นเลยเอาเสื้อผ้ามาฝากย่าเสื้อผ้าใหม่เบิดแกะห่อเบิดเด้อนี่
ใส่บ่เป็น
เออ
มาเมื่อใดมารับ
เพิ่นกลับไปเมื่อก่อนนี่
มันสิล่ม รับไปยัง
อ่า รับยายยายทองไปวัคซีน
วัคซีนหยังพี่จุ๋ม
เออไหนดูเก๊กสวยๆเก๊กสวยๆเอ้ยบอกว่าผมยาวเอาลงเสย เสย
วัคซีนหยังพี่จุ๋ม
เสยเสยขึ้น
อ๋อ
เออ
วัคซีนหยัง
แสกข้างโอ้แสกข้างแล้วก็เสยมาอย่างนี้ อย่างเงี้ย
โอ้
เออ
อันโควิดนั่นเหรอ
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เออ
เออแม่น
เออสวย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 
โอ้วัคซีนโควิดนั่นเหรอ
อืม งามแล้วเป็นแล้ว